ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรทุกท่านนะครับทุกทิศทั่วไทยนะครับมาพบพ้อกันอีกแล้วกับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยมื้อนี้ มาส่งพี่น้องนะครับเกษตรกรทางอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ หนึ่งรถหกล้อครับห้าร้อยกระสอบนะครับจัดส่งให้พี่ให้น้องฮอดให้ฮอดสวน นะครับ สำหรับนะครับผู้ที่เข้ามาชมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe ให้ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับทีมงานที่ถ่ายทำนะครับ คลิปวิดีโอการมาส่งขี้ไก่หรือว่าการไปลงขี้ไก่ให้พี่ให้น้องแต่ละพื้นที่นะครับเป็นกำลังใจให้ ทีมงานเฮานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับห้าร้อยกระสอบนะครับหนึ่งรถหกล้อ ส่งสำหรับเตรียมบำรุงแปลงมันสำปะหลังนะครับประมาณสิบไร่นะครับเนื้อที่ หลังจากที่ฝนตกนะครับนะครับทางอำเภอมันจานะครับมาตอนมากับโบโตกนะครับพอหอดหมองสิลงฝนตกนะครับนะครับเบิ่งถนนหนทางโอ้ยพุ่นละครับบริการพี่บริการน้องหอดไห้หอดสวน พุ่นละครับนี่เขาได้ซ้ำนี่นะครับรถฟรีรถติดนะครับอ่าถนนลื่นนะครับหน้าดินลื่นนะครับ อ่ามาเบิ่งมาชมกันครับ อ่าพามาชมมื้อนี้รถหกล้อมาครับ รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ส่งขี้ไก่แกบให้พี่ให้น้อง พามาชมครับ มื้อนี้คนงานใหม่ครับ มื้อนี้รับ รับน้องใหม่ครับ พามาลงหกล้อ นะครับ นี่นะครับ ลงขี้ไก่แกบให้เพิ่น นะครับ อ่าเขตมัญจาคีรีนะครับราคาปลีกะ กระสอบละสามสิบบาทถึงสามสิบห้าบาทหรือสามกระสอบหนึ่งร้อยบาทราคาพร้อมส่งนะครับ อ่าพวกนี้ก็ อ่าสิบล้อนี่โมเมนต์นั่นสิบล้อเนาะโอพิษอันหกล้อนี่ห้าร้อยกระสอบกับหมื่นห้า นะครับพี่น้อง นี่เนี่ยสั่ง มาเบิ่งสวนมันเพิ่นดินเพิ่นยังดีนะครับเพิ่นใส่ของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยมา สามสี่ ปีแล้วโอ้ใส่แล้ว ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพิ่นว่านะครับนี่ครับแปลงนี้ละครับเพิ่นใส่ห้าร้อยกระสอบ อ่าแต่ตอนแรกเพิ่นสั่ง สี่ร้อยแล้วครับผมใส่มาห้าร้อยเออก็ ก็เลยบังคับเพิ่นเอาซะบ่ได้บังคับดอกเว้าผิดครับอันพอดีเพิ่น สิได้ใส่อยู่เพิ่นว่าเฮ้ยเอาเบิดเลยขอบคุณลูกค้านะครับทางอำเภอมัญจาคีรีที่ครับที่อ่าเหมาไปเลยนะครับห้าร้อยกระสอบ อ่าเขาก็มีส่วนลดส่วนแถมให้เพิ่นคือเก่านะครับของแถมก็มีลูกค้าประจำนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนจิตสนใจอยากได้ปุ๋ยขี้ไก่แกลบของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยก็ ติดต่อกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามานะครับ พูดคุยกันเข้ามานะครับที่ เบอร์โทรนะครับที่ให้ไว้ด้านล่างหรือว่า อ่า ติดต่อมาทางช่องทางเพจนะครับรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย หรือว่าสอบถามเข้ามาในช่อง อ่า YouTube ของเฮาก็ได้ครับช่องรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ ที่เบอร์โทรนะครับอีกหนึ่งครับที่โทรติดต่อโดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้านะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้าบรรยากาศดีนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอืมฝนตกโปรยปลาย อ่าบรรยากาศชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำนะครับ มาลงขี้ไก่เพิ่น นะครับลงเรียบร้อยจักหน่อยพุ่นละครับอีกประมาณใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับในการลงมื้อนี้พาอ่าอีพอผู้ใหญ่เพิ่นนะครับอ่าแรงงาน นะครับทีมงานรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยผู้มาส่งขี้ไก่ อ่าคนใหม่นะครับมาขึ้นประจำการรถหกล้อนะครับ อ่าพาเพิ่นมารับน้องใหม่นะครับจัดส่งให้พี่ให้น้องนะครับ นี่แหละครับขี้ไก่ขี้ไก่ของเฮา สวยๆงามๆนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวเฮาลงเสร็จเดี๋ยว จะ พาไปเบิ่งเนื้อขี้ไก่นะครับลงเสร็จแล้วนะครับห้าร้อยกระสอบใส่เวลาบ่บ่โดนครับ ลงแป๊บเดียว นะครับ ได้เท่าไดแล้วครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะแป๊บเดียวครับร้อยห้าสิบ สิบบ่ถึงสิบนาที นี่ถ่ายคลิปมานี่อยู่ประมาณ สี่สิบสี่นาทีกว่าๆเลยร้อยห้าสิบแล้วนะครับ อ่าครับเดี๋ยวจังหน่อยยังไปเบิ่งเพิ่นต่อนะครับเดี๋ยวตัดฉากไปเลยนะครับ